เชียร์คนเก่งคนไทย ร้อยพ่อพันแม่ จะเพื่อเมืองไทย ผูกพันยิ่งใหญ่ ผูกใจเป็นหนึ่ง ส่งใจไปซ้อมฝากใจไปแข่ง ชีพจรเป็นแรง เชียร์คนเก่งคนไทย ร้อยพ่อพันแม่ จะเพื่อเมืองไทย ผูกพันยิ่งใหญ่ ผูกใจเป็นหนึ่ง เพื่อความยิ่งใหญ่ เพื่อไทยเป็นหนึ่ง
ร่วมสนับสนุนการเป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาติ ครั้งที่ 37 นครศรีธรรมราชเกม
นครศรีธรรมราชเกม
ด้วยการซื้อเสื้อยืดที่ระลึกในการแข่งขันกีฬา เป็นเสื้อยืดคอกลม สีขาวและดำ ตัวละ 180 บาท เพื่อนำมาเป็นค่าใช้จ่ายในการจัดการแข่งขัน มีจำหน่ายที่ศาลากลางจังหวัดนครศรีธรรมราชหลังเดิมชั้น 1 และร้านสลัดน้ำไอทีพลาซ่า 087-269-2714
กลับมาติดตามกันนะคะกับเกาะติดกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินครศรีธรรมราชเกมค่ะเมื่อสักครู่นะคะช่วงที่มีการพักกันนะคะก็อาจารย์สมโชคเอียดเฉลิมค่ะจากสนามการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์ชิงดำสนุกเกอร์นะคะก็โทรกลับเข้ามาในรายการก็ในส่วนของผู้ดูแลสนามค่ะบางครั้งที่รายการของเรามีการติดต่อประสานไป
ครับ
อาจจะมีภารกิจนะคะก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะ พูดคุยกันได้ในช่วงเวลาที่เราประสานไปแล้วก็เมื่อสักครู่ขออภัยในข้อมูลด้วยนะคะน้องมิ้งณัชชารัตน์
ครับน้อง
นักกีฬา
นักกีฬาสนุกเกอร์นะครับจากจังหวัดสระบุรีเขต 1นะครับครับที่ได้รางวัลเหรียญเงินไป
ค่ะ เขต 1นะคะ ค่ะเหรียญเงินไปทั้ง2 ประเภท
นะครับในการแข่ง ประเภททีมกับประเภทคู่ครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ทางทีมงานรายการนะคะกำลังประสานไปที่ท่านอาจารย์สมโชคเอียดเฉลิมนะคะเลขานุการสนุกเกอร์ค่ะว่าจะมาพูดคุยกันนะคะในส่วนของบรรยากาศการแข่งขันแล้วก็เรื่องของการแข่งขันตลอดวันนี้บรรยากาศเป็นอย่างไรตอนนี้ท่านอยู่ในสายแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับอาจารย์สมโชคครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม สวัสดีครับ
ครับตอนในช่วงบ่ายนี้มีแข่งขันประเภทใดบ้างครับ
ช่วงนี้ก็กำลังแข่งขันอยู่ในรอบ 16 คนนะครับ ในประเภทเดี่ยวนะครับ
ครับ
ครับ
16คน
ค่ะ
อย่างเมื่อสักครู่นี้ครับก็ได้พูดคุยกับน้องณัชชารัตน์วงศ์หฤทัยไปนะครับน้องที่ได้รางวัลเหรียญเงินนะครับเป็นของ
ครับผมครับผม ครับ
จังหวัดสระบุรี
เป็นของ ครับผมเป็นของจังหวัดสระบุรีนะครับ
ครับ
เป็นตัวของเยาวชนทีมชาตินะครับและเป็นรองแชมป์
ครับ
นักสนุกเกอร์หญิงชิงแชมป์โลกนะครับ
ครับ เป็นรองแชมป์ด้วย
ค่ะ
และรองแชมป์โลกนะครับ
ครับ
ของเขตหนึ่ง
ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับก็มีประเภท ไดมาครับที่ทำการแข่งขัน
เอาในการแข่งขันครั้งนี้มีการแข่งขันชิง3เหรียญทองนะครับ
ครับ 3เหรียญทองครับ
มีอยู่3ประเภทก็คือประเภททีม ประเภทคู่และประเภทเดี่ยวนะครับ ทีนี้ประเภท ทีมและประเภทคู่ได้แข่งขันเสร็จสิ้นไปแล้วนะครับ
ครับ
ตอนนี้ก็เหลือทำการแข่งขันกีฬาประเภทเดี่ยวนะครับ ครับ
ในช่วงบ่ายก็จะเป็นช่วงของ16คนนะครับแล้วก็จะไป
ครับ
ชิงชัยกันชิงเหรียญทองกันในวัน
วันที่30นะครับ
ครับครับวันเสาร์นะครับ
เวลาบ่าย 3นะครับก็จะชิงเหรียญทองเป็นเหรียญสุดท้ายของกีฬาสนุกเกอร์ในครั้งนี้นะครับ
ครับ
ค่ะ
ครับ
แข่งขันจนถึงวันเสาร์
ครับ
ที่ 30 นะคะ
ครับผม
ก่อนจะมีพิธีปิดกันในวันที่ 31
ครับแล้วอย่างการแข่งขันในครั้งนี้นะครับมันมีการทำ
เอ็ดครับผม
maximum break ไหมครับที่ว่าทำคะแนนสูงสุดนะครับ
คือตอนนี้นะครับ คือเราตอนนี้เราแข่งทีมกับคู่
ครับ
มันจะเอาเบรกไม่ได้นะครับเพราะว่ามันทีมคู่ตอนนี้
อืมครับ
maximum break ก็ต้องรอดูในประเภททีมเดี่ยวนะครับ
เดี่ยวครับ
ซึ่งเราจะรู้ว่าใครทำคะแนนสูงสุดนะครับตลอดการแข่งขัน นะครับประเภทเดี่ยว
ครับ ครับ
นะครับ
อย่างกีฬาสนุกเกอร์อย่างเงี้ยนะครับคือแบบเหมือนคนทั่วไปเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นกีฬาที่ ขออนุญาตครับเป็นกีฬาที่เหมือนคล้ายๆกับเล่นเพื่อการพนันแต่ผมมองว่า น่าจะเป็นกีฬาที่ต้องใช้สมาธิมากเลยใช่ไหมครับเพราะว่าในการแข่งขันเนี่ยต้องในอย่างในสนามเนี่ยครับ
ครับ
ต้องปิด
ครับ
ต้องเสียงต้องเงียบมากเลยอะครับ
ต้องเงียบ
ครับ
ที่จริงกีฬาสนุกเกอร์นี่ตอนนี้เราจะมองเป็นการพนันไม่ได้นะครับ
ครับ
กีฬาสนุกเกอร์เป็นกีฬาที่มีการแข่งขันชิงแชมป์โลกนะครับ ฉะนั้นก็เราจะไม่มองเป็นการพนันนะครับตอนนี้เด็กๆก็เล่นเยอะนะครับนี่ถ้า ใครที่ว่างก็มาดูเด็กตัวเล็กๆนะครับ
ค่ะ
10 ขวบก็มีนะครับ ครั้งนี้
เริ่มต้นจากอายุ 10 ขวบเลยนะคะ
ก็ยืนมองหัวปึ้งโต๊ะ
ค่ะ
นะครับ มีเลยนะครับมีตอนนี้มีอยู่หนึ่งคนนะครับก็มาเล่น
ครับ
ในการแข่งขันครั้งนี้เราไม่มีแยกหญิงแยกชายนะครับ ตอนนี้เรามีนักกีฬาผู้หญิงเข้าร่วมการแข่งขันครั้งนี้6 คนนะครับก็แข่งขันร่วมกับผู้ชายนะครับ แล้วก็การแข่งขันนี้ผู้หญิงก็ชนะผู้ชายได้นะครับชนะผู้ชายได้ จากนั้นต่อไปนี้ก็คงจะมีผู้หญิงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับในการแข่งขันกีฬาสนุกเกอร์นะครับ
ครับ
ครับ
แล้วจบจากตรงนี้ก็มีการแข่งขันประเภทใดอีกอะครับที่หลังจากกีฬาครั้งนี้แล้วอะครับ
ก็คงจะโน่นแหละในรายการอื่นๆก็มีทุกรายการครับสนุกเกอร์มันมีแข่งขันถึงระดับแห่งชาติถึง
ครับ ครับ
ระดับเยาวชนแห่งชาติก็มีนะครับฉะนั้นก็มีทุกรายการสนุกเกอร์
ครับ ครับยังไงสุดท้ายแล้วอยากให้อาจารย์สมโชคเชิญชวนผู้ฟังที่รับฟังอยู่ให้
ครับ ครับ
ไปชมหรือว่าอาจจะอยากเล่นกีฬา
ครับ
ชนิดนี้ครับ
ครับ ครับครับทีนี้ก็ท่านผู้ชมนะครับหรือว่าท่านใดที่อยากจะดูกีฬาสนุกเกอร์นะครับก็เดินทางมาได้นะครับสะดวกเราแข่งขันครั้งนี้อยู่ที่สนามราชพฤกษ์นะครับจิงดำสนุกเกอร์เป็นห้องแอร์ทั้งหมดนะครับ เรามีผู้ชมมาดูเยอะแต่ว่าห้องจะคับแคบไปหน่อยนึง
ครับ
นะครับแต่ก็ เบียดเสียดกันดูได้นะครับดูได้มันมีแต่การแข่งขันครั้งนี้มีการแข่งขันด้วยกัน4ห้องนะครับเราเปิดให้ผู้ชมดูได้4 ห้อง
ครับ
ครับก็เข้าไปดูไปชมไปเชียร์กันได้
ก็ยัง ครับ ก็ยังเข้าไปดูได้นะครับแต่ว่าต้องอาจจะ
นะครับ
เงียบ
อาจจะต้อง
เสียงนิดหนึ่ง <chuckles> งดใช้เสียงใช่ไหมครับ <chuckles>
ครับ
ครับ
ต้องรอกันนิดนึงต้องรอกันใครที่เข้าไปนั่งเรายินดีต้อนรับนะครับฝ่ายจัดการแข่งขันเรามีน้ำชากาแฟเลี้ยงตลอดนะผู้ชมที่ไปสามารถที่จะ
ครับ
ไปนั่งดื่มนั่งกินได้นะครับเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
ครับ
ที่จะไป ดูกีฬาสนุกเกอร์นะครับ ครับ
ค่ะขอบคุณข้อมูลจากอาจารย์สมโชคนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณครับก็เป็นบรรยากาศจากสนามกีฬาสนุกเกอร์นะครับที่ชิงดำสนุกเกอร์
ค่ะ ค่ะ
อา
จะเห็นว่ามีน้องๆเนี่ยเหมือนที่อาจารย์บอกเราก็เห็นแล้วคนหนึ่งที่อายุ10ขวบนะคะเป็นนักกีฬาสนุกเกอร์รุ่นจิ๋ว
ครับ ตัวเล็กๆเลย
ค่ะยังอยู่ในน่าจะเป็นนักเรียนโรงเรียนระดับประถมนะคะก็ไปร่วมการแข่งขันในครั้งนี้แล้วก็บรรยากาศการแข่งขันเหมือนที่คุณสามารถบอกค่ะอาจารย์บอกว่าอนุญาตให้เข้าชมได้แต่ว่าอาจจะต้อง
ครับ ครับ
เงียบเสียงนิดนึงเพราะว่านักกีฬาเนี่ยจะต้องใช้สมาธิในการแข่งขัน
ครับ
นะคะ
ใช่ครับ
ก่อนที่จะไปสู่รอบสุดท้ายก็ยังคงไปชมกันได้นะคะ
ได้ครับในช่วงบ่ายนี้ก็เป็นรอบ16คนของ
ค่ะ ค่ะ
ประเภทเดี่ยวนะครับ
ค่ะ ซึ่งก็สามารถไปชมกันได้จนถึงวันที่30มกราคมนะคะวันเสาร์นี้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของการแข่งขันกีฬาตะกร้อค่ะที่เราได้นำเรียนไปก่อนที่จะพักเมื่อสักครู่นะคะ ก็บรรยากาศอย่างที่เราได้ไปชมกันก็คึกคักกันตลอดค่ะมีการแข่งขันมีการเชียร์มีการให้กำลังใจเรียกได้ว่าคึกคักกันทั้งสนามค่ะตอนนี้เราอยู่กับคุณวีรพล นาคนะคะประวิงนะคะผู้แทนกีฬาตะกร้อจากกรมพละศึกษาท่านก็ได้มีการดูแลสนามกีฬาที่ DP Stadium ประตูลอดอยู่นะคะตอนนี้ท่านอยู่ในสายค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เซปักตะกร้อนี่ก็แข่งขันเป็นวันที่6แล้วแล้วก็ เริ่มมาตั้งแต่วันที่23แล้วถึงวันนี้นี่แข่งถึงรอบไหนแล้วอะครับ
วันนี้เป็นการแข่งขันในประเภททีมชุด นะครับเป็นการวันที่3ของทีมชุดเป็นวันสุดท้าย
ครับ
นะครับ
ครับครับ
ขณะนี้กำลังแข่งประเภททีมชุดหญิงระหว่างนครศรีธรรมราช กับเชียงใหม่อยู่ครับ
ครับผม
นครศรีธรรมราชกับเชียงใหม่นะคะ
ครับ
เป็นยังไงบ้างคะบรรยากาศตอนนี้ ยังไง
ก็คะแนน ในเซตที่1ของทีมที่ 2อยู่ที่20-20
ค่ะ
ครับ
ค่ะเท่ากัน 20-20
ครับ ส่วนในทีม ที่1นั้นเชียงใหม่ชนะไปแล้วครับ
ค่ะ
ครับ แล้วในส่วนของตะกร้อลอดห่วงนะครับตะกร้อลอดห่วงวันนี้มีการชิงชัยประเภทใดบ้างครับตะกร้อลอดห่วง
ครับวันนี้มีการชิงชนะเลิศตะกร้อลอดห่วงสากลชายเสร็จสิ้นไปแล้วครับเมื่อเวลาประมาณ 11 นาฬิกาครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
11 นาฬิกามอบเหรียญกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ครับ
ครับผมครับ
ค่ะ
ได้ทราบว่าทางมีทางด้านของดรลีคูเคนะครับที่เป็นท่านเป็นรองประธาน การจัดการแข่งขันตะกร้อเอเชียนะครับที่เป็นชาวเกาหลีใต้ได้มาเยี่ยมชมการจัดการแข่งขันด้วยใช่ไหมครับ
ครับได้มิสเตอร์ ลีได้มาตั้งแต่วัน
ลีเคโคครับ
นะครับลีเทคูได้มาตั้งแต่วันแรกเลยครับมาพร้อมกับ ท่านอาจารย์ชาวจิรายุกุลและก็คณะผู้ตัดสินครับ
ครับ
ท่านก็กลับ วันที่31ครับท่านอยู่ตลอดเลยครับ
ครับ
ท่านมาดู เกี่ยวกับการแข่งขันการจัดการแข่งขันและก็มาตรฐานของนักกีฬานักเรียนไทย
ครับอาจารย์ครับตอนนี้อาจารย์มองว่าตะกร้อของ ประเทศเพื่อนบ้านอย่างมาเลเซียหรือว่าจะเป็น พม่าก็ดีเกาหลีใต้ก็ดีตอนนี้ผมรู้สึกว่าเหมือนเกาหลีใต้นี่ก็กำลังทำผลงานได้ดีขึ้นมาเนี่ยครับ
ครับสำหรับในระดับทีมชาตินะประชาชนชุดใหญ่นะฮะ
ครับ
ก็เกาหลีใต้มาแรงมากครับ
ครับ
ก็อยู่ในระดับเดียวกับมาเลเซีย
ครับ
นะครับผลัดกันแพ้ผลัดกันชนะ
อืม
แต่ว่าก็ยังเป็นรองไทยเราอยู่นะครับ
ครับ
ตรงนี้
เพราะว่า23ปี20 30ปีก่อนนี้ก็จะเป็นเมียนมากับมาเลเซียที่
ครับเป็นบ้างกับมาเล
เบียดกับไทยครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นมาเลครับ
ครับตอนนี้ก็เหมือนมีเกาหลีใต้ที่จะเบียดเบียดขึ้นมา
นะ ครับเพราะว่าเกาหลีใต้พัฒนามามากเลยครับตอนนี้
นะครับ ครับ
มีการพัฒนาในระดับเยาวชนด้วยฮะ
แล้ว ครับ
นะครับ
แล้วได้มี การที่มีโค้ชจาก ประเทศของเรานี่ได้ไปฝึกซ้อมให้นักกีฬาเกาหลีใต้ด้วยไหมครับ
มีครับมีไปทำทีมสโมสร ในระดับเยาวชน ให้กับเกาหลีใต้
อืม
นะครับแล้วก็ เกาหลีใต้ก็นำนักกีฬาในระดับเยาวชนเข้ามา ฝึกซ้อมในประเทศไทยจำนวน หลายสโมสรเลยครับ
ครับ แต่ยังไงก็ยัง ตะกร้อของเราทีมชุดใหญ่ก็ยังถือว่ายังแข็งแกร่งแล้วก็ครองแชมป์ได้อย่างยาวนานอยู่นะครับ
ครับเรายังมีแบ็คที่มาตรฐานสูงกว่าเขานะฮะ
ครับ ครับอย่างกีฬาครั้งนี้ก็จะเป็นเหมือนการหาตัวแทนของเยาวชนที่จะไปแทนพวก ทีมชุดใหญ่นะครับ ที่จะ
ครับสำหรับ
ครับ
ขอ ในการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
ครับ
นะกรมรักษาก็ได้ ดูนักกีฬานะครับ ของนักเรียน 18 ปีเราเตรียม เพื่อเป็นการเตรียมทีมเข้าแข่งขัน กีฬาอาเซียนสกูลเกมครั้งที่ 8 นะครับที่ประเทศไทยเราจะเป็นเจ้าภาพ ในระหว่างวันที่ 21 ถึง 29 กรกฎาคมณ จังหวัดเชียงใหม่ครับ
ค่ะ
อืมครับ
นะ ตอนนี้ก็ดูจากเนี้ยจากนักกีฬาทุกทีมนี่ครับแล้วก็ไปคัดเลือกอีกรอบ ครับ
ครับ อย่างหมดวันนี้ก็พรุ่งนี้ก็จะเป็นรอบสอง
ครับ
ใช่ไหมครับอาจารย์
สำหรับในพรุ่งนี้ก็จะเป็นการแข่งขันในรอบ2ของเพศทีมชุดโดย นำทีมที่มีคะแนนในอันดับที่1และที่2ของแต่ละสาย ซึ่งในรอบแรกเราแบ่งเป็น4สายครับมา แข่งขันในแบบแพ้คัดออกครับ
ครับ
ในวันพรุ่งนี้ครับ ทีมที่ชนะในวันพรุ่งนี้ก็จะได้เข้าแข่งขันในรอบรองชนะเลิศ
ครับ สุดท้ายครับสุดท้ายขอให้อาจารย์ เชิญชวนคุณผู้ฟังนะครับที่รับฟังอยู่ไปชมแล้วก็ไปเชียร์ตะกร้อด้วยครับ
ครับในนามของกรมรักษาและก็จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับได้จัดการแข่งขัน เตะตะกร้อและตะกร้อระหว่างโรงเรียนนะครับ ซึ่งทุกๆวันก็ได้รับความนิยมจาก ชาวนครศรีธรรมราชเป็นอย่างมากแล้วก็ ตะกร้อของ นครศรีธรรมราชและ ประเภททีมชุดชายก็เป็นมีความหวังอยู่ในระดับ นะสูง
ครับ
ของการแข่งขันอยู่ก็ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องนะครับและเยาวชนที่มีเวลาว่างครับ มาเยี่ยมชมการแข่งขันซึ่งจะสนุกนะครับ สนุกสนานมากเลยครับก็ขอเรียนเชิญนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะค่ะขอบคุณอาจารย์นะคะสวัสดีค่ะ
ขอบพระคุณมากครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
ก็เป็นบรรยากาศจากสนามตะกร้อ
เสียงเชียร์ ค่ะเสียงเชียร์และเสียงนักแข่งด้วย
<chuckles> ครับ
ค่ะคึกคักน่าดูเลยนะคะ ที่ DP Stadium ประตูลอดสนามกีฬาของเทศบาลนครนครศรีธรรมราชนะคะ น้องๆก็ได้มีโอกาสนะคะหลังจากการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้แล้วก็จะได้มีโอกาสคัดตัวแล้วก็อาจจะได้ มีการนำไปสู่การแข่งขัน
แข่งอาเซียนสกูลเกมครับที่จังหวัดเชียงใหม่วันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
21 ถึง 29
29 กรกฎาคมนี้นะคะก็ให้กำลังใจน้องๆด้วยแล้วกันนะคะทุกคนที่กำลังอะไรนะคะเรียกได้ว่าเก็บตัวหรือว่าเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ครับ ครับ ใช่ครับ
ฝีไม้ฝีมือนะคะก็มาจากการฝึกซ้อมก็ดีมาจากการแข่งขันหลายๆสนามก็ดีนะคะก็จะทำให้น้องๆเนี่ย มีประสบการณ์มากขึ้นนะคะ
ครับ ก็ยังรักษามาตรฐานของกีฬาตะกร้อไว้ได้ที่ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของโลกณปัจจุบันนี้
ค่ะ ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทย <chuckles> นะคะค่ะไปกันที่สนามการแข่งขันกีฬาลีลาศบ้างนะคะที่หอประชุมเมือง
นะครับ ครับ <chuckles>
นครศรีธรรมราชซึ่งก็ได้มี
นครศรีธรรมราช ครับที่ทุ่งท่าลาดนะครับ
ใช่ค่ะมีพิธีเปิดกันเมื่อวานนี้โดยท่าน รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะท่านรองดนัยเจียมวิเศษสุขก็ได้ให้เกียรติเดินทางไป
ครับ
เป็นประธานในพิธีเปิดตอนนี้ค่ะเราอยู่กับท่านดร.สสมบัติมีสุนทรนะคะผู้อำนวยการจากโรงเรียนโยธินบำรุงค่ะท่านทำหน้าที่ในการดูแลการแข่งขันกีฬาลีลาศนะคะตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นประธานครับ
สวัสดีครับท่านครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ครับครับ
วันนี้แข่งขันเป็นวันที่เท่าไรแล้วครับสำหรับกีฬาลีลาศอะครับ
วันนี้เป็นวันที่2นะครับ
ค่ะ
ครับ
ของการแข่งขัน
ค่ะ
ครับท่านครับ
ทราบมาว่าค่ะการจัดการแข่งขันค่ะได้มีการกำหนดทั้งเรื่องของกติกาทั้งเรื่องของสนามจากกรมพละศึกษาโดยตรงเลยใช่ไหมคะ
จาก ครับ ครับผม
ค่ะ
อยากนำเรียนอย่างนี้นะครับจากที่โรงเรียนได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับท่านพีระหินเมืองเก่า
ค่ะ
และท่านพินโยจันทรวงศ์ท่านผู้อำนวยการสพม 12 นะครับได้มอบหมายให้ โรงเรียนโยธินบำรุงเนี่ยเป็นผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาลีลาศนักเรียนนักศึกษาแห่งชาติครั้งที่ 37 นะครับผมก็ได้ประชุมฝ่ายบริหารและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับเพื่อวางแผนเบื้องต้นเนี่ยใน3ประเด็นนะครับประเด็นที่1ก็คือในเรื่องของการใช้สถานที่พวกเราก็ตกลงกันว่าต้องใช้หอประชุมเมืองทุ่มท่าลาดนะครับจากเทศบาลนครศรีธรรมราชซึ่งท่านนายกก็ได้กรุณาอำนวยความสะดวกและอนุญาตให้ใช้นะครับ
ค่ะ
ประเด็นที่2ครับ ในเรื่องของการเตรียมการ เราก็ได้ ประสานงาน กับชมรมลีลาศจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับในเรื่องต่างๆเช่นในเรื่องของกรรมการตัดสินในเรื่องของบริบทสภาพแวดล้อม สถานที่พักเหล่านี้เป็นต้นนะครับและประเด็นสุดท้ายก็คือประเด็นที่3ครับ เสนอจังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินงานจัดการแข่งขันลีลาศในครั้งนี้นะครับ เราเรียนว่า ทาง คณะกรรมการจัดการแข่งขันเนี่ย ก็ได้กำลังใจจากไม่ว่าท่านผู้ว่าหรือท่านผอ.สพม 12 นะครับ ที่ท่านได้กรุณา ได้ติดตามและแก้ปัญหาในการดำเนินการและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับ
ครับ
เราได้รับความกรุณาจากท่านรองศาสตราจารย์ดร.พัฒ ธิตานะครับโพธิมูลเนี่ยผู้แทนจากกรมพละศึกษานะครับซึ่งถือว่าท่านได้เป็นครูบาอาจารย์และก็ได้ดูแลทุกขั้นตอนครับในการจัดการแข่งขันครั้งนี้ครับในฐานะผู้ดำเนินการจัดการแข่งขันก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ
ค่ะ
ทุกท่านที่ได้เอ่ยนามไปแล้วนะครับ
ค่ะ
ครับ
จะเห็นได้ว่าเมื่อเราเดินทางไปที่สนามการแข่งขันกีฬาลีลาศนะคะ มีความสมบูรณ์ มีความพร้อมนะคะ กับการแข่งขัน
ครับผม
แล้วก็ทราบว่าพรุ่งนี้ยังแข่งขันอีก1วันใช่ไหมคะ
ครับพรุ่งนี้ก็มีการแข่งขันตั้งแต่เวลา
ค่ะ
10 นาฬิกาเศษๆนะครับ
ค่ะ
คาดว่าประมาณ 12 นาฬิกา ก็เสร็จสิ้นนะครับแล้วก็จะเริ่ม 12 นาฬิกา 15 นาทีก็จะเริ่ม การมอบรางวัลนะครับ
ครับ
ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้ายแล้วก็ปิดการแข่งขันเลยครับพรุ่งนี้ครับ
ค่ะพรุ่งนี้
ครับ
แล้วก็เย็นวันนี้นะครับ
นะคะ
พวกเราในคณะเจ้าภาพนะครับของการจัดการแข่งขันกีฬาลีลาศก็จะไปเลี้ยงขอบคุณคณะกรรมการและผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับในตอนเย็นก็ถือว่าเป็นธรรมเนียมปฏิบัติของการ ดำเนินการจัดการแข่งขันผมเรียนรายละเอียดดังนี้นะครับ
ค่ะ
ประเภทของการแข่งขันเนี่ยมี2ประเภทนะครับ
ค่ะ
ครับ
ประเภทที่1ก็คือประเภท standard คู่ชายหญิงนะครับมี4คลาสฮะ
ครับ
มีคลาส A ก็ใช้ 5 จังหวะอายุ 16 ถึง 18 ปี คลาส B ก็มี 4 จังหวะนะครับอายุ 14 ถึง 15 ปี คลาส C ก็ใช้ 3 จังหวะนะครับอายุ 12 ถึง 13 ปี ส่วนคลาส D นะครับก็ใช้ 2 จังหวะอายุไม่เกิน 11 ปี ประเภทที่ 2 ครับประเภทลาตินอเมริกัน คู่ชายหญิง 4 คลาสนะครับคลาส A ก็มี 5 จังหวะ 16 ถึง 18 ปี คลาส B ก็ 4 จังหวะนะครับ 14 ถึง 15 ปี คลาส C ก็มี 3 จังหวะนะครับ 12 ถึง 13 ปี คลาส D ก็มี 2 จังหวะนะครับอายุไม่เกิน 11 ปีนะครับโดยดนตรีแต่ละจังหวะเนี่ยก็ไม่น้อยกว่า 1 นาที 30 วินาทีแต่ว่าไม่เกิน 2 นาทีนะครับ
ค่ะ
และเรามีทั้งผู้จัดการโค้ชนักกีฬาและผู้ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดก็ 412 คนนะครับในการดำเนินการจัดการแข่งขันในครั้งนี้นะครับ
อืม ครับ
ครับผม
ถือว่าความพร้อมนี่มีเต็ม 100%
เต็มที่เลยค่ะ
ครับ
ได้มาตรฐานแน่นอนนะคะ
ครับผมครับ ครับ
ก็ค่ะ ยังไงให้ท่านเชิญชวนค่ะ
วันนี้ครับ
เชิญชวนคุณผู้ฟังค่ะเชิญค่ะ
ขออนุญาตนิดนึงครับพอดีมีท่านรองผอ.เขตท่านไกรสิทธิ์เลิศไกรก็มาชมด้วย
อ๋อค่ะ
ก็ เดี๋ยวให้ท่านคุยสายสักนิดนะครับท่านครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ยินดีค่ะ
ครับ ครับครับ
การแข่งขันในครั้งนี้ค่ะ คุณสามารถมีการเตรียมความพร้อมนะคะ ทั้งในเรื่องของสนาม
ครับ
แล้วก็คณะกรรมการผู้ดูแลด้วยนะคะ
กรรมการครับ
เพราะว่าเป็นกีฬาที่ต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญเท่านั้นในการตัดสิน
ครับ
นะคะ เพราะว่ากฎกติกาเนี่ยถ้าถามเราสองคนที่ไม่ได้มีความเชี่ยวชาญนี้ไม่รู้แน่นอน
ใช่ครับ
ค่ะ เพราะว่าดูยังไงก็สวยเหมือนกันทุกคู่
ดูแล้วสนุก
ค่ะ ดูแล้วสนุกดูแล้วสวยงามนะคะ
<chuckles> ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชุด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลีลาท่าทาง
ครับ อย่างคลาสก็จะแบ่งเป็นช่วงอายุนะครับ
ค่ะ แบ่งเป็นช่วงอายุไปนะคะ
ครับ
เดี๋ยวมีรองมาด้วยนะครับรอง
ค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับ
สองเนี่ย ครับเดี๋ยวท่านจะได้คุยเกี่ยวเรื่องการจัดการครั้งนี้นะครับที่ทางสปสได้รับมอบหมายจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดขออนุญาตให้รอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะยินดีค่ะ
เรื่องไทยคุยสักนิดนะครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมเป็นสุรใจครับของผู้บริหาร ครับ
ขออภัยนะคะ สัญญาณไม่ชัดเลยค่ะ
ได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ
ค่ะค่ะชัดแล้วค่ะ
ครับได้ยินแล้วครับ
ผมไกรสิทธิ์เลิศใจครับรองผู้อำนวยการสพครับผม
ค่ะ
ก็เราก็มีหน้าที่รับผิดชอบในงาน กีฬาแห่งชาติครั้งนี้ครับ
ค่ะ
เป็นผู้ ดำเนินการจัดการแข่งขันกีฬาต่างๆ15 ประเภทนะครับ
ครับ
ครับก็ รับผิดชอบเดี๋ยวท่านผู้ว่าการจังหวัดก็ได้มอบหมายเขต 12เป็นประธานฝ่ายทางเทคนิคนะครับของเรามอบเหรียญรางวัลในการดำเนินการจัดแข่งขันครั้งนี้ครับ ครับ ครับครับ
เหรอครับ
ค่ะ สัญญาณอาจจะไม่ค่อยชัดนะคะ
สัญญาณ ครับ
ค่ะ ท่านยังอยู่ในสายหรือเปล่าคะ
ครับครับครับอยู่ฮะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็วันนี้ก็จะมีคนมาชมเยอะนะครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ต้องขอบคุณ ทีมงานตลอดจนผู้ที่เกี่ยวข้อง และก็เลขาการจัดงานคือท่านอาจารย์จำนงถึงผู้วัดเนี่ยซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ของโรงเรียนโยธินบำรุงเป็น เขาเรียกว่าโรงเรียนโยธินบำรุงเนี่ยเป็นศูนย์ การจัดการเรียนรู้ของกลุ่มสาระวิชาดนตรี
ครับ
นะครับสากลซึ่งอาจารย์จำนงเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าคนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับไม่รู้จักอาจารย์จำนงคงไม่มีนะครับท่านเป็นที่กว้างขวางแล้วก็อยากให้อาจารย์จำนงคุยสักนิดได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จำนงอาจารย์จำนงมาคุยนิด
ค่ะ ทีมงานมีเยอะนะคะ คณะกรรมการผู้ที่
มีปัญหาในการจัดงานครั้งนี้นะครับอยากให้อาจารย์
มีส่วนร่วมในการแข่งขันนี่มีเยอะค่ะ เราก็อยากจะให้แต่ละท่านนะคะได้มีการแสดงออก ได้มีการร่วมพูดคุยกัน
ร่วมพูดคุยกันครับ
จะได้ทราบว่าเรื่องของความตั้งใจที่จะให้นครศรีธรรมราชเกมในครั้งนี้
ประสบความสำเร็จนะครับ
ค่ะ ประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นไปอย่างสมบูรณ์แบบให้มากที่สุดนะคะ
เดี๋ยวไปพูดคุยกับอาจารย์จำนงกัน
ค่ะ
สักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ท่านอาจารย์จำนงค่ะจะนำเสนอความภาคภูมิใจจาก
ครับผมจำนงศรีสุวรรณครับ
สนามกีฬาการแข่งขันลีลาศไปยังคุณผู้ฟังอย่างไรบ้างคะ
โอ้ย สุดยอดมากๆเลยครับดีมากๆเลย
ค่ะ
ยิ้มให้กับเด็กๆเลยนะครับสุดยอดวันนี้มีเด็กนักเรียนประถมมาดูหลายโรงมากครับ
ครับ ครับ
ค่ะ สร้างแรงบันดาลใจให้กับน้องๆได้เป็นอย่างดีนะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะ อาจารย์คะ ตอนนี้เหลือเวลาอีก 3 นาทีก่อนจะหมดเวลาค่ะ อาจารย์อยากจะฝากอะไรไปยัง คุณผู้ฟัง หรือว่าอยากจะฝากอะไรไปยังน้องๆที่มีความสนใจในกีฬาลีลาศตรงนี้บ้างคะ
ครับพรุ่งนี้เป็นวันชิงชนะเลิศวันสุดท้ายครับถ้าท่านผู้ปกครองหรือน้องๆคนใดที่สนใจอยากจะมาเยี่ยมชมมาดูว่าพี่ๆเขาเต้นกันยังไงนะก็ขอเชิญได้ในวันพรุ่งนี้ครับเป็นวันสุดท้ายครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ คุณสามารถมอบเหรียญแล้วก็แข่งขันวันสุดท้าย
ครับ
ค่ะ
ก็ยังไปเชียร์กันได้ที่สนาม ทุ่งท่าลาด
ค่ะ
หอประชุม
หอประชุมเมืองทุ่งท่าลาดนะคะ
เมืองครับ ครับ
จะมีการมอบเหรียญรางวัล ในช่วงเที่ยงนะคะ
ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวช่วงท้ายรายการนะครับเดี๋ยวไปสรุปเหรียญกันหน่อยตอนนี้นะครับเขต10ก็นำเป็น
ค่ะ
ผู้นำเหรียญอยู่นะครับมีเหรียญทอง58เหรียญเหรียญเงิน42เหรียญทองแดง32นะครับตามมาด้วยเขต2นะครับมี33เหรียญทองนะครับขออภัยเขต2ก็จะเป็นจังหวัดชลบุรีนะครับแล้วก็เขต3อยู่ในอันดับที่3นะครับมีอยู่32เหรียญทองส่วนเจ้าภาพนครศรีธรรมราชนะครับตอนนี้ก็มีอยู่15เหรียญทอง27เงิน49เหรียญทองแดงนะครับรวม6วันนี้ก็จะมีอยู่91เหรียญนะครับ
ค่ะ ค่ะ ก็เขต10 ยังนำอยู่
เขต10 ยังนำอยู่นะครับเพราะว่าได้จากหลายๆประเภทนะครับอย่างพวกกรีฑาแบดมินตันยกน้ำหนักนี่พวกกรุงเทพมหานครก็
ค่ะ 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 จากกวาดไป
จะได้เหรียญครับได้เหรียญเยอะ
นะคะ ในส่วนของคุณเอกวิทย์ค่ะตอนนี้อยู่ที่สนามกีฬาฟุตซอลนะคะที่ราชพฤกษ์ไนท์บราซ่าเช่นเดียวกันก็ทางทีมงานกำลังมีการติดต่อประสานงานไปยังคุณเอกวิทย์นะคะเราจะได้ติดตามบรรยากาศกันนะคะว่าเป็นอย่างไรตอนนี้อยู่ในสายแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณสบัญญาคุณสามารถครับ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ 1นาทีสั้นๆเลยค่ะคุณเอกวิทย์คะ
ครับ
ครับตอนนี้อยู่ที่สนามลานอเนกประสงค์ในบาซ่านะครับ
ครับ
ตอนนี้คู่สำคัญในไฮไลท์ของการแข่งขันวันนี้เลยครับก็คือเขต8ครับจังหวัดนครศรีธรรมราชพบกับ เขต สักครู่นะครับ พบกับ จากเขต1ครับจังหวัดนนทบุรีนะครับ
ครับ
ตอนนี้เริ่มทำการแข่งขันกันแล้วนะครับในครึ่งแรกก็เพิ่งเริ่มไปได้แค่2 นาทีเองครับตอนนี้สกอร์ยังเสมอกันที่0-0นะครับ
ค่ะ
ซึ่งคิดว่าการแข่งขันน่าจะจบ ภายในสัก บ่าย 2วันนี้นะครับวันนี้นะครับการแข่งขันของคู่นี้เนี่ยต่างที่บอกว่าเป็นไฮไลท์ของแข่งขันจริงๆครับเพราะว่าเป็นการแย่งตั๋วเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับซึ่งยังไงตอนนี้ที่ขอบสนามกับบรรยากาศครับแฟนบอลมาชมกันแน่นแน่นขนาด
ครับ
มากๆครับ
ครับผม
มีผอ.กกท.มาเป็นคณะกรรมการด้วยนะมาเป็นสักขีพยานการแข่งขันครั้งนี้
ค่ะ
ครับ
ด้วยนะครับ
ครับ
ค่ะ
เป็นยังไงก็ค่อยรายงานผลอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคู่อื่นๆนะครับ
ครับ
สำหรับวันนี้
ครับผม
ทางรายการ
ค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะคุณเอกวิทย์เดี๋ยวเราลากันไปพร้อมกันนะคะแล้วก็พรุ่งนี้พักรายการ1วันแล้วก็จะมาเจอกับรายการเกาะติดกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งชาตินครศรีธรรมราชเกมในวันเสาร์
เกาะติด ครับ วันเสาร์นะครับ
เวลาเดียวกันนี้นะคะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วิทยุแห่งประเทศไทย